สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ สิ่งที่คุณทำให้ศัตรูร้อนรนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณได้นะคะ ตัว S W X O R I นะคะ ขาด 1 ตัวเนาะ นั่นก็คือตัว P ค่ะ มีบางสิ่งบางอย่างกำลังหมุนเวียนเปลี่ยนผ่าน <laughs> ยังไงเนี่ยเรา ค่ะ ขออนุญาตเช็คพลังงานทั่วไปสักครู่นะคะ เย้ โอ้ย ดีใจจังเลย Ten of Cups นะคะ Ten of Cups การงานการเงินความสุขล้นมาเต็มเลย มาแบบ รวดเร็วฉับไวด้วยนะคะ บอกเลยว่าเนื้อพลังงานช่วงนี้ดีมากๆเลยนะ แบบอิ่มอกอิ่มใจนะคะ มีเรื่องยินดีเกิดขึ้นในครอบครัวนะ หรือว่ามีคนเอาข่าวดีมาให้นะคะ คุณจะรู้สึกสุขใจอ่ะ ช่วงนี้การเงินก็ มี ลักษณะที่จะ move ไปในทิศทางที่ดีนะ ถ้าใครแบบกำลังติดขัดหรือว่ากังวลใจในเรื่องการเงินนะคะ มีเขาว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น มันอาจจะช้านิดนึง แต่คือแบบคุณอยู่ถูกที่ถูกทางแล้วค่ะ สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ย ทำต่อไปเถอะนะ ไม่ต้องกังวลใจ มาช้าหน่อยแต่มาแน่นอนนะคะ เหมือนมีคนแอบส่องอะไรคุณสักอย่าง หรือแอบดูอยู่ห่างๆนะคะ มีเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเยอะมากเลยอะ นอกจากเรื่องการเงินนะ <gasps> เห็นไหมทุกคน Wheel of Fortune ขอบคุณค่ะ พี่ไพ่น่ารักอีกแล้ว พี่ไพ่ยังอยากคุยเรื่องตรงนี้อยู่เนาะ แสดงว่า โชคชะตากำลังจะแบบ หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านแบบ เปลี่ยนไปแบบ เราไม่รู้ตอนนี้คุณเบสประมาณเท่าไหร่อะแบบความรู้สึกทางใจระดับความรู้สึก feeling ของคุณถ้าใครแบบว่าต่ำกว่า 5 นะ เดี๋ยวมันจะโดดเป็น 10 เลยนะ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู random ของคลิปนี้กันนะคะว่า สิ่งที่คุณทำให้ศัตรูร้อนรนเนี่ยยังไงนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนที่แบบ <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรกระโตกกระตากไหม ทำอะไรเงียบๆนิ่งๆนะคะ ไม่ใช่คนแบบโวยวายหรือว่า ซัดแหลกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ออกทรงนั้นเนาะ ดูทำอะไรดูเขาเรียกอะไรนะ นิ่งกินเรียบปะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะSeven of Swords The Moon โหยนิ่งกินลึกจริงๆ มาแบบน้ำนิ่งไหลลึกเลยนะคะ เงียบมาก เงียบจนไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ Five of Pentacles ว้าว น่าสนใจ เกียมตัว เกียมตัว เรารู้สึกว่าสิ่งที่แบบว่าคุณทำให้ เขาร้อนรนเนาะ มันน่าจะเป็นอารมณ์ feeling ที่แบบ ใดๆก็ตาม เดี๋ยวนะ ขอพูดถึงพื้นเพของพลังงานของคุณนิดนึงด้วย เหมือนกับว่าตัวคุณนะคะมี backup ที่ดี มีทีม support ที่ดี ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือไม่ก็ตามนะคะ คือทีม backup บางทีบอกฮะ ไม่หันไปซ้ายขวาไม่เห็นมีใคร คือทีม backup ของคุณอะ บางทีอาจจะแบบ ไม่ใช่คนที่อยู่ข้างๆตอนนี้ค่ะ จะเป็นแบบครูบาอาจารย์ก็ได้เนาะ บรรพบุรุษนะคะ หรือว่าแบบมีใครมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบคุ้มครองคุณอยู่ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิด ใครไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้ ก็จะเป็นลักษณะที่แบบคุณจะมีแบบ higher self อะค่ะ ลักษณะของตัวคุณที่เป็นอีก skill หนึ่งอะอีก volume หนึ่งอะเนาะ อีกเลเวลหนึ่งอะ เหมือนเขาคอยดูคอยคุ้มครองคอยปกป้องคุณอีกชั้นหนึ่งอะอารมณ์ประมาณนั้น ถ้าพูดแบบง่ายกว่านั้นก็ เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีมากๆ พร้อมที่จะดูแลพร้อมที่จะปกป้องคุณ เขาอาจจะไม่เคยพูดไม่เคยบอกคุณนะคะ แต่ว่าให้รู้เอาไว้เลยว่าถ้าเมื่อไหร่คุณเดือดร้อนน่ะ คนเหล่านี้เขาจะ tag team แล้วรวมตัวกันอย่างแบบไม่ต้องนัดหมายไม่ต้องเอ่ยปากเลย มันจะมีเรื่องราวแปลกๆประหลาดอะไรเกิดขึ้นกับตัวคุณในทิศทางที่ดีนะ เช่นว่า ยังไงดี สมมุติว่าเหมือนอยากได้รับความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหนึ่งอะอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรก็ได้อย่างเงี้ย คุณกำลังแบบว่า เอ๊ะ ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันเต็มที่นะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างดีทั้งหมดเลย กำลังแบบ เอ๊ะ ฉันจะไปยังไงดี คอยดูเหอะ ไม่เกิน3วัน7วันนะเดี๋ยวจะมีอะไรสักอย่างผุดขึ้นมา คุณจะไปเจอโปรเจกต์บางอย่าง อาจจะแบบ สมมติหาที่ขายของก็ได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งอะไม่นาน เดี๋ยวจะเห็นคนโพสต์ หรือว่า product ที่แบบ อยากหาขายออนไลน์อะไรอย่างนี้เนาะนึกไม่ออกว่าจะเริ่มยังไงไถ TikTok ไปอยู่ดีเอ๊ะ product ชิ้นนี้น่าสนใจลองเอามาถ่ายคลิปดูซิเอ้าปรากฏขายได้นะคะมันจะออก feeling อะไรประมาณนี้มันเป็น feeling ของ คนที่สะสมบุญบารมีนะคะหรือว่ามีความดีเป็นพื้นฐานนะคะพอคนที่มีความดีเป็นพื้นฐานเนี่ย นั่นก็หมายความว่าวันที่เรา ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าตกระกำลำบากเนี่ยบุญมันจะคอย support รองรับตัวคุณนะคะให้ถ้าคำที่เขาชอบพูดอะไรนะสุภาษิตตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อารมณ์ประมาณนี้นะคะอย่าไป test นะ <laughs> คือไม่ได้ให้ไป test แบบนั้นนะคะแต่ว่า feeling มันจะเป็นลักษณะของคนที่ ได้รับการดูแลอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเสมอ นะคะเหมือนกับว่า ตัวคุณทำความดีแล้วมีออร่ารังสีที่ดีคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณยังไงอย่างนั้นเลยนะจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามนะคะมีคนแอบมองแอบส่องอยู่แน่นอน ในเรื่องของครอบครัว คุณจะเป็นคนที่โชคดีถ้าใครยังไม่เจอในตอนนี้อย่าเพิ่งถอดใจนะคะคำว่าครอบครัวเนี่ยอาจจะ ไม่จำเป็นจะต้องมาจากสายเลือดเนาะมันอาจจะเป็นครอบครัวที่คุณกำลังจะสร้างก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เขารักคุณแล้วห่วงใยคุณประดุจหนึ่งแบบคนในครอบครัว คุณจะมีคนแบบเนี้ยอยู่รายล้อมตัวคุณอยู่ แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะดีน่ารักจนคุณแบบ งงอ่ะแบบเอ๊ะ ทำไมเราก็ไม่ได้ดีอะไรกับเขาแต่ทำไมเขาดีอะไรกับเราขนาดนี้นะคะบางคนอาจจะแบบเคยทำบุญร่วมกันมาก่อนก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะ มีอะไรเกี่ยวข้องกันมาช่วยเหลือกันลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันแต่มีแน่นอนทีม backup คุณดีมากๆเต็ม10ไม่หักเลยถ้ายังไม่เจอในครอบครัวของตัวเองก็จะไปเจอในครอบครัวที่คุณกำลังจะสร้างนะคะคนที่เข้ามาเป็นครอบครัวเนี้ยมาสร้างครอบครัวกับคุณเนี้ย เขาจะแบบส่งเสริมและคอยดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างทุกความเดือดร้อนทุกความร้อนใจ อ่ะพูดมาซะยาวเลยคือพูดมาขนาดเนี้ย เหมือนพี่ไพ่เขาอยากจะบอกว่าคือเวลามีใครเขา ไม่ประสงค์ดีกับเราอะเนาะ คือถ้ามันเห็นว่ามี backup อะหรือว่ามี feeling ว่ามีคนปกป้องอะเขาจะไม่กล้ามากหรอก ใช่ไหมเราลองนึกดูสิคือบางทีบางครั้งอะ คนที่รังแกคนอื่นอะก็คิดว่าเขาอ่อนแอใช่ปะแต่พอเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณไม่ได้หัวเดียวกับเทียมรีบนะหรือว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่เขาแตะต้องไม่ได้นะอันเนี้ยมันจะทำให้เขารู้สึกแบบ ยังไงดี แบบ จะทำก็ไม่กล้าทำเต็มที่อะทรงฟีลลิ่งประมาณนี้หรือว่าต่อให้ทำก็ไม่ค่อยแบบเหมือนคุณก็ไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่ทำไปไม่ค่อยเห็นผลอะไรมากนักเขาก็งงๆนะจะบอกให้งงๆคือแบบว่า มองดูว่าบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเหมือนจะเห็นจุดอ่อนเหมือนจะเห็นมุมที่คุณอ่อนแอแต่ หารู้ไหมว่า บางทีบางครั้งที่ เราไม่อยากใช้คำว่าเล่นบทเลยคือบางทีบางครั้งที่คุณแสดงอะไรให้เขาเห็นน่ะ คือ ไม่ถึงกับตั้งใจนะแต่เรารู้สึกว่าบางทีบางครั้งเหมือนคุณอยากลองใจคนน่ะหรือว่าอยากรู้ว่า ถ้าเขาเห็นว่าคุณเป็นแบบเนี้ยเขาจะมีความประพฤติหรือมีพฤติกรรมกับคุณยังไง เหมือน <laughs> อารมณ์ล่อซื้อนิดนึงเนาะแบบฉันขอดูนิสัยฉันขอกระชากหน้ากากเธอหน่อย ฉันลองทำแบบ งององ่อยๆดูซิเธอจะจัดการฉันไหมเธอจะเป็นคนยังไงกันแน่ เห็นอ่อนแอจะแกล้งกันแค่ไหนจะกดกันสักเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะคะแต่เราคิดว่าคุณไม่ถึงขั้นกับเปลืองตัวนะคือแบบว่า ก็ไม่ได้แบบ ทำลงไปโดยที่ไม่มี การวางแผนนะคะมันผ่านการวางแผนมานะสิ่งที่คุณจะเปิดเผยกับคนอื่นหรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำอ่ะ มันมี layer ซ่อนอยู่ในนั้นนะ กับคนบางคนเหมือนแบบว่าถ้าคุณเริ่มได้กลิ่นตุๆสำหรับคนไม่ดีอะไรเงี้ยคุณจะไม่กระโตกกระตากให้เขารู้ตัวเลยสมมุติว่า เริ่มได้กลิ่นว่าคนเนี้ยน่าจะ เข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์อ่ะคุณจะทำใสๆตาซื่อๆแบบนี้ไปเรื่อยๆทำเป็นเหมือนไม่รู้อะไรแต่แอบเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆบันทึกไว้ <laughs> บันทึกไว้แล้วเราดูว่า แต่ละคนเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนมากเท่าไหร่ แอบดูอยู่เงียบๆนะคะเขาก็แอบดูคุณนะคุณก็แอบดูเขาแต่คุณน่ะ เนียนมากกว่าใช้คำนี้ละกันเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าถูกคุณน่ะ แอบจับจ้องหรือว่ามองดูอยู่ว่าพฤติกรรมของอีกคนหนึ่งจะทำเช่นไร หรือเหมือนบางทีบางครั้งเขาจะตายใจด้วยซ้ำไปหรือว่าชะล่าใจว่าเอ๊ะก็ไม่เห็นตอบโต้อะไรนี่นาหรือว่า ไม่เห็นทำอะไรเลยคงไม่มีพิษสงอะไรมั้ง เขาก็จะคิดไปของเขาแบบนี้ในขณะที่ คุณก็จะไปจัดการวิธีแผนการของคุณละว่าคุณจะจัดการกับคนลักษณะแบบนี้ยังไงดี เรารู้สึกว่าวิธีที่คุณเลือกใช้อ่ะ จะไม่ใช่วิธีที่แบบเป็นลักษณะที่โจ่งแจ้งมาก จะเป็นลักษณะของการกระทำอะไรบางอย่างเงียบๆ สมมุติว่ารู้ว่าเพื่อนคนนี้ไม่น่ารักอะก็อาจจะแบบไม่ใช่ไปบล็อกเขาเลยหรือว่าไปโพสต์ด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่อาจจะแบบค่อยๆถอยทีละ step พูดถึงน้อยลง ไม่ค่อยทักไป แล้วก็ค่อยๆ fade ค่อยๆหาย คือแบบไม่จำเป็นต้องบอกนะ ไม่ต้องไปทำให้เขารู้ตัว feeling ของคุณเป็นแบบเนี้ย คุณจะไม่ค่อยให้ใครรู้ตัวนะ เวลาคุณเกลียดใครอะหรือไม่ชอบใครอะหลายคนจนถึงทุกวันนี้ก็ไม่รู้นะ ว่าคุณรู้สึกยังไงอะในทางที่ไม่ดีนะ ไม่ค่อยอะคุณรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นเนาะ มันเปลืองพลังไปกับคนพวกนี้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ คือก็ดีแล้ว ดีแล้วที่ได้รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย เบื้องลึกตื้นลึกหนาบางเป็นยังไง นิสัยที่แท้จริงเป็นยังไง ต้องการอะไรจากคุณกันแน่ ก็ดีแล้วที่ได้รู้นะคะ แต่ว่ารู้แล้วถามว่าโกรธไหมอะไรไหม ก็เสียใจนิดนึง ก็เสียใจเหมือนกัน ไม่ใช่แบบว่าเป็นพระอิฐพระปูนเนาะ ไม่รู้สึกอะไรเลย ก็คงรู้สึกแหละ โดยเฉพาะ กับบางคนถ้าแบบคุณให้ใจเขาไปค่อนข้างเยอะอะ ก็คงจะแบบ ต้องฮึบฮึบหลายรอบเหมือนกันแบบโอ้ พอรู้ว่าเขาไม่ใช่อย่างที่คิดเนี่ย ก็เหมือนกับก็ต้องปลอบตัวเองแหละเนาะว่า เราได้ให้โอกาสเขาแล้วเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขา ยังไงอะ เขาก็คงมี เวรกรรมหรืออะไรสักอย่างอะที่หมุนมาเจอกันอะแล้วมันไม่สามารถไปต่อหรือว่าคุณก็ไม่ได้อยากไปต่อกับคนประเภทเนี้ย ก็จำเป็นที่จะต้องวางเขาไว้ในพื้นที่ที่เหมาะสม เนาะ ไม่ให้เขารบกวนพลังงานของ ตัวคุณมากเกินไปนะคะ เราจะบอกว่าหลายๆครั้งอะคุณรู้นะ คุณรู้แล้วก็มักจะมีเซนส์เสมอ เวลาแบบจะมีเรื่องอะไรที่ ไม่ค่อยโอเคหรือเข้ามา challenge ตัวคุณอะคุณมีเซนส์ดีนะ แต่ว่าไม่ค่อยตัดสินใครตรงๆอะเหมือน รักเขาเอ็นดูเขาสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้โอกาสขอดูหน่อยเผื่อเขากลับตัวได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็คงจะดีเนาะ เพราะคนเรามันผิดพลาดได้ มันไม่ใช่ว่าแบบผิดพลาดไม่ได้หรอก แต่ว่า กับคนบางคนน่ะ ให้โอกาสแล้วทำผิดพลาดอะ กลายเป็นเขาก็ไม่เรียนรู้แล้วเราก็เจ็บตัว เรารู้สึกว่าคุณก็จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้เงียบเงียบ ความน่ากลัวของคุณคือคุณทำอะไรเงียบเงียบเงียบแบบเงียบกิ๊บ เงียบจนเราจะบอกว่าบางทีบางครั้งนะ คุณโกรธใครนานมากไปแล้วอะนานพอเวลาผ่านไปคุณยังลืมเลยเจ้าตัวเองอะเป็นความน่ารักของตัวคุณเนาะ คือไม่ค่อยผูกใจเจ็บอะไรกับใครสักเท่าไหร่หรอก รู้สึกว่า ไม่ได้อยากเสียเวลาอะไรกับตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ ไม่แล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรอะ ไม่รู้สึกว่าอยากให้เรื่องนี้มันมากวนใจคุณมากเกินไปอ่ะ คุณเป็นคนเหมือนแบ่งแยกอารมณ์ตัวเองได้อะรู้ว่าจะเอาพลังงานเอาวันเวลาที่มีเหลืออยู่ไปทำอะไรดีนะคะ เข้าใจดีว่า เราอยู่บนโลกเราก็จะเจอคนแบบเนี้ย เจอทั้งคนที่น่ารักแล้วก็คนที่ไม่น่ารักนะคะ เหมือนแบบ ชิลเนาะ ค่อนข้างชิลพอสมควรจัดการกับอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี ได้ดีมาก ดีมากจนดูเหมือนกับว่าใครก็ตามที่แบบ จะมา toxic กับคุณด้วยวิธีการใดอะ กลายเป็นทำให้ชีวิตของคุณเติบโตและดีขึ้นเฉยเลย กลายเป็นคนที่เก่งขึ้น เข้าใจคนมากขึ้น มีวิธีดีลกับคนมากขึ้น รู้จักปกป้องตัวเองมากขึ้น กลายเป็น step ให้คุณก้าวข้ามหรือว่าพัฒนาจิตวิญญาณความรู้สึกความนึกคิดการเจริญเติบโตของตัวคุณเองอะขึ้นไปเฉยเลย คือกลายเป็นว่าสิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตัวคุณเลย แต่คนที่ทำอะไรกับคุณไว้อะเขาจะจำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง กิน นอนเนี่ย บางทีภาวะพะวงนะ คนทำอะไรไม่ดีอะอย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้ อย่าคิดว่าไม่มีใครมองเห็น อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าทุกคน สิ่งที่ทำอะมันจะถูกบันทึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของตัวเขานั่นแหละ อันนั้นจะเป็นความน่ากลัวและเขาจะลุกลี้ลุกลนไปเองนะคะ ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะสามารถยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่เนาะว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันดีหรือไม่ดีกันแน่แล้วจะกลับตัวหรือเปล่านะ อารมณ์ feeling ตอนนี้คือแบบ คือเขาร้อนรนไปเองเนาะทำร้ายคนอื่นเองแล้วก็แบบร้อนรนไปเองส่วนตัวคุณคือแบบ อะไรนะ <laughs> คือแบบอะไรเข้ามาวุ่นวายใจเหรอ นิดนึงเหมือนนอนอยู่ในห้องนอนแล้วมีแบบยุงวิ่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 งแล้วแป๊บนึงแล้วยุงก็หายไปอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบเก็บมาวุ่นวายใจชีวิตให้เขาไปวุ่นวายใจคนเดียวก็เพียงพอแล้วเนาะปล่อยให้ธรรมชาติมันจัดสรรแล้วก็จัดการตัวมันเองให้เวรกรรมเขาทำหน้าที่ของเขาโดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะคะฟีลลิ่งประมาณนี้นะ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย